สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนครับ วันนี้ทิดก๋วยมีความรู้ดีๆ นะครับ เกี่ยวกับการละลายนมผงนะครับ มาฝากนะครับ พี่น้องครับ นี่คือเครื่องชงนมที่ทิดก๋วยใช้ชงนะครับ นมผงนะครับ ทิดก๋วยจะมาบอกวิธีการชงนมผงนะครับ ที่ถูกต้องเด้อพี่น้อง เกี่ยวกับน้ำร้อนที่ใช้นะครับ น้ำร้อนที่เหมาะสมนะครับ ที่จะทำให้นมผงสุกพอดีนะครับ น้ำร้อนนะครับ ที่ต้องอยู่ในอุณหภูมิ 45 องศานะครับ พี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมครับ 45 องศาแบบนี้นะครับ แต่นะครับพี่น้อง มีแต่เด้อพี่น้อง พี่น้องฟังทิดก๋วยดีๆ นะครับ แต่นะครับ ความร้อนน้ำ 45 องศานะครับ ความร้อนมันจะร้อนเกินเวลา เกินตอนเอาไปให้วัวน้อยกินนะครับ มันจะร้อนคัก มันจะร้อนเกินนะครับ อุณหภูมินมที่เหมาะสมในการให้ลูกวัวกินเด้อพี่น้องครับ จะต้องอยู่ในระดับ 42 องศานะครับ ทิดก๋วยจะทำแบบนี้นะครับ ทีแรกนะครับพี่น้อง ทิดก๋วยจะทำแบบนี้นะครับ น้ำนะครับ น้ำกับนมรวมกัน 60 ลิตรเนาะครับ แต่นะครับ ทิดก๋วยจะใส่น้ำกับนมให้มันอยู่ประมาณ เห็นไหมครับ ยังไม่ถึง 60 ลิตรเนาะครับ ทิดก๋วยจะปั่นก่อนนะครับ ปั่นแบบนี้เนาะครับ ให้มันอยู่ในอุณหภูมิ 45 องศานะครับ พี่น้อง นี่ครับ อุณหภูมิ 45 องศา ทิดก๋วยจะปั่น 10 นาทีเนาะครับ 10 นาทีปั่นให้เข้ากันดีปุ๊บ ทิดก๋วยก็จะใช้วิธีการลดอุณหภูมิโดยการใส่น้ำเย็นเนาะครับ ใส่น้ำเย็นให้อุณหภูมิลดลงนะครับ ใส่น้ำเย็นไปให้ถึงปริมาณที่กำหนดนะครับ นมกับน้ำรวมกัน 60 ลิตรเนาะครับ ใส่ไปถึง 60 ลิตรปุ๊บ ให้อุณหภูมิลดลงอยู่ในระดับ 42 องศานะครับ ตรงนี้เป็นอุณหภูมิ ดูอุณหภูมินะพี่น้องครับ ทำแบบนี้จะง่ายเนาะครับ แล้วก็พอได้ใส่น้ำเย็นให้อุณหภูมิไปถึง 42 แล้วก็ทิดก๋วยก็จะปั่นอีก 10 นาทีเนาะครับ แล้วก็จะเอาไปให้ลูกวัวเขากินเนาะครับ นี่คือวิธีการชงนมผงนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ กับน้ำร้อน อุณหภูมิน้ำร้อนที่ถูกต้องนะครับ น้ำร้อนที่เหมาะสมนะครับ ที่เหมาะสมกับนมผงนะครับ นมผงจะสุกพอดีคืออยู่ในอุณหภูมิที่ 45 องศานะครับ แต่นะครับ อุณหภูมินมที่เหมาะสมให้ลูกวัวกินเนาะครับพี่น้องเนาะ เข้าใจเนาะครับ จะต้องอยู่ในระดับ 42 องศานะครับ ทิดก๋วยก็จะทำแบบนี้เนาะ แบบให้น้ำร้อน 45 กับนมปั่นให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วค่อยเพิ่มน้ำเย็นเข้าไปให้อุณหภูมินมลดลงนะครับ แล้วก็เอาไปป้อนนะครับ นี่อีกหนึ่งความรู้ดีๆ เกี่ยวกับนมผงที่ทิดก๋วยเอามาฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนครับ สวัสดีครับ